สวัสดีครับวันนี้มีของเล่นมาชิ้นนี้นะครับ ชื่อ Cartoon Car นะครับ ตรงนี้เขียนไว้ Cartoon Car แต่ว่าหลังจากที่ดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ car เลยนะฮะเพราะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คือเครื่องบินนะครับ อาอาจจะเป็นการทำตัวแพ็กเกจที่เป็นกระดาษนี้มาในลักษณะที่ว่าไม่ได้ทำเผื่อว่าจะผลิตเครื่องบินด้วยนะฮะพอดีมีเหลือก็เลยทำเอารถเอาเครื่องบินมาใส่ในรถแทนนะครับ ตรงนี้เขียน the best welcome gift for the children นะครับ เป็น ของขวัญที่ต้อนรับ เด็กๆให้กับเด็กๆได้ดีที่สุดโอ้โหขนาดนั้นเลยนะฮะเรามาดูการผลิตที่ประเทศจีนแน่นอนนะครับ ก็เห็นที่ร้าน ยี่สิบ บาทนะครับลุงเลยหยิบมาดูว่าเออถ้าเอามารีวิวแล้วเนี่ยจะน่าสนใจแค่ไหนในห้าลำนี้นะครับเครื่องบินเรามาดูกันเลย เมื่อออกมาแล้วนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับห้าลำที่เราเห็นนะครับเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรแบบไหนบ้างนะครับ ถ้าดูแบบนี้ก็จะเห็นว่าจะมีสองแบบที่เหมือนกัน นี่นะฮะมีแบบแรกก็คือแบบเครื่องบินนี้แล้วก็เครื่องบินเล็กนะครับเครื่องบินเล็กแต่ขนาดเท่าเครื่องบินใหญ่นะฮะ มาดูกันใกล้ๆนะครับ เป็นเครื่องบินโดยสารนั่นเองนะครับก็จะมีล้อ ล้อน่าจะถอยหลังได้หรือเปล่าไม่ได้นะฮะ ถอยหลังแล้ววิ่งไม่ได้ก็จะเป็นล้อไปปกติเลยนะครับไม่ใช่ล้อแบบไขลานได้นะฮะ Sturdy Style ตรงนี้ก็จะมี สติกเกอร์ติดไว้นะครับเป็นรูปหน้าต่างเครื่องบิน Airbus สามแปดศูนย์ นั่นเองนะครับที่มีสองชั้นแบบนี้นะฮะ ในที่สุดก็รู้แล้วนะครับสีเขียวและสีแดงอ่าอันนี้ห่างนิดนึงกดเข้าให้เขาหน่อย อย่าหักนะถ้ากดเข้าอ่าโอเคก็พลาสติกก็สมราคายี่สิบบาทนะครับ นี่นะฮะ มาดูอีกสามลำที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นเครื่องบินเล็กนะ ดูว่าสีสันก็จะต่างกันนะครับจะสลับสีนั้นไปไว้สีนี้สีนี้มาไว้ตรงนั้นนะฮะโดยสังเกตจากสองลำ นี้เลย แค่สลับสีไว้ข้างบน เหลืองขาวนะฮะสลับที่กันแล้วเอาเขียวมาปน นี่ เป็นของเล่นเครื่องบินน่ารักมากนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวนะฮะ เครื่องบินน่ารักน่ารักของเราเห็นไปหมดแล้ว ก็เล่นด้วยความระวังนิดนึงนะครับ ถ้าซื้อของเล่นมา เพราะว่าอาจจะหักง่ายนิดนึง หลุดแล้วหลุดเลยนะฮะ ประมาณนั้น โอเค สามลำนี้ สี่ สองลำนี้เป็นห้าลำนะครับ จบการรีวิวแต่เท่านี้ สวัสดีครับ